คณะบุคคลถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้มีพระพลานามัยแข็งแรงค่ะ ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีประชาชนและคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานพร้อมนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิผู้บริหารอาจารย์สมาคมศิษย์เก่าและสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศอบต.ท่าดินแดงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายทหารชั้นนายนาวารุ่นที่ 6 โรงเรียนพลาธิการทหารเรือสมาคมโอท็อปแห่งประเทศไทยสำนักบริหารงานกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำนักกีฬาที่ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 ลอนดอนเกมส์สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินบ้านโป่งกระทิงจังหวัดราชบุรีวิทยาลัยนักบริหารสาธารณสุขชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรมและคณะกรรมการบริหารอาคารสุขุมวิทพลาซ่าพร้อมด้วยตัวแทนชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย